ตอนบิน standby จากกรุงเทพกลับมาชิคาโกอะนะ บอกเลยว่าโคตรทรหดเลยแหละทุกคนพี่คือพี่จอร์จทำงานสายการบินยูไนเต็ดเวลาวูดดี้นั่งเครื่องบินนะก็จะนั่งแบบตั๋ว standby ที่ไม่ confirm ราคาจะประหยัดมีที่นั่งก็ถึงจะได้บินนะทุกคน เราอะ plan ว่าจะนั่งอีวาจากกรุงเทพมาลงไต้หวัน และนั่งจากไต้หวันอะมาชิคาโกเลย แต่วันนี้ flight ที่เราเลือกไว้อะดันมีปัญหาทุกคนทำให้เราอะไม่สามารถที่จะขึ้นเครื่อง flight ของอีวารอบ สิบโมงเช้าได้ ซึ่งตอนนั้นอะวูดดี้ไม่มี backup flight ที่จะบินกลับมาอเมริกาเลย หากันสดๆกับพี่จอร์จตอนนั้นอ๋อตอนนั้นพี่จอร์จเที่ยวอยู่ญี่ปุ่น แกก็เจียดเวลามาหาเที่ยวบินกลับอเมริกาให้วูดดี้ก็มาเจอรอบ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า ถ้าจำไม่ผิดกับสายการบิน เอ เอ็น เอ จากกรุงเทพไปสนามบินฮาเนดะประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ plan ว่าจะต่อเครื่องจากญี่ปุ่นน่ะไปลงชิคาโก แต่ก็ต้องไปดูหน้างานอีกทีนะว่าเครื่องจากญี่ปุ่นไปลงชิคาโกอ่ะมีที่นั่งไหม ตอนเช็คอินน่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าจะเช็คอินได้ก็ตอนวินาทีสุดท้ายเท่านั้น พอต้องดูว่ามีที่นั่งไหม สุดท้ายก็มีทุกคนวูดดี้ก็ได้เช็คกระเป๋าแล้วก็ได้รับ boarding pass แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าจากญี่ปุ่นไปอเมริกาที่นั่งมันเต็มมากๆเลย จะยังไม่เช็คอินให้นะ เธอต้องไปรับกระเป๋าที่ญี่ปุ่น แล้วก็ไปเช็คอินไปรอหน้างานอีกทีว่าจะมีที่นั่งไหมอ่ะและนี่ก็เป็นสภาพ economy ของสายการบิน เอ เอ็น เอ ตอนนี้จะเป็นไงก็ช่างขอให้มีที่นั่งกับอเมริกาก็พอ
จ้า
บอกเลยว่าตอนจะกลับใจหายอีกแล้วใจแป้วคิดถึงเมืองไทยอีกแล้วทุกคนอาจจะปีหน้าฟ้าใหม่กลับมาเยี่ยมเมืองไทยอีก เที่ยวบินกรุงเทพฮาเนดะก็ประมาณ หก ชั่วโมงก็จะถึงสนามบินฮาเนดะทุกคนเครื่องบินกำลังทะยานขึ้นน่านฟ้ากรุงเทพมหานครคือสวยมาก
ตอนนี้
ส่วนชั้น
มาก
economy เขาก็ให้หูฟังมานะทุกคน มีหมอน มีผ้าห่ม และนี่ก็เป็นหน้าตาของของว่างขนมที่แอร์มาแจก มีชาเขียวด้วยนะหอมหอมๆขนมก็อร่อยนะ ส่วนเมนูข้าวกลางวันเขาก็มีให้เราเลือกสอง option นะวูดดี้เลือก option แรกแล้วล่ะ เป็นไก่กรอบเคี่ยวซอสถั่วเหลือง แอร์บอกว่าอร่อยนะ อันนี้ลองชิม และนี่ก็เป็นหน้าตาอาหารกลางวันของสายการบิน เอ เอ็น เอ ชั้นประหยัดนะทุกคน รสชาติอาหารก็รู้สึกว่าโอเคเลยแหละทุกคน ถ้าใครชอบอาหารจืดๆก็โอเคนะ อย่างเรามันสายส้มตำไทยใส่ปูก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเงี้ยแซ่บๆ มาเจออะไรอย่างงี้มันก็จืดไปนี่ก็เป็นห้องน้ำจ้ะทุกคน
และเลย
รู้สึกว่ามันไม่เล็กนะ รู้สึกว่ามีที่ให้เราทำธุระได้ไม่อึดอัดนะทุกคน ดูสิมีหน้าต่างด้วยนะ เป็นการฉี่ที่วิวสวยที่สุด ห้องน้ำสะอาดสะอาดรู้สึกใหญ่กว้างขวาง ไม่อึดอัดสำหรับที่นั่ง เอ เอ็น เอ ชั้นประหยัดเราก็รู้สึกว่ามันนั่งสบายนะรู้สึกอึดอัดวูดดี้โชคดีด้วยแหละ
ไม่ เลย
ไม่มีใครนั่งข้างๆเลย ได้มาทั้ง row เลยแหละทุกคน
อ่ะ
เผลอๆแอร์เอาของว่างมาแจกกันแล้ว เป็นแซนด์วิช smoked salmon ไม่วายถึงญี่ปุ่นแล้วเหรอเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะว่าบิน standby ของตั๋ว staff จะเป็นยังไงจากญี่ปุ่นจะโหดเฮลไฮขนาดไหนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะ
บ้าง
ติดตาม Woody Dee Tae Teaw ในคลิปต่อไปนะ